ปากเป็ดทอดกรอบน่ากินแบบนี้ทำยังไงไปดูกันค่ะ ปากเป็ดที่เราหมักไว้แล้วนะคะ นำแป้งทอดกรอบมาคลุกให้เข้ากันนะคะ เทน้ำมันลงในกระทะตั้งกระทะให้เดือดเลยค่ะ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ ค่อยเอาปากเป็ดลงไปค่ะ น้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็เอาปากเป็ดลงไปทอดได้เลยค่ะ ค่อยๆลงทีละชิ้นนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนเหลืองกรอบ ระหว่างทอดต้องระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบเลยค่ะ เหลืองประมาณนี้ก็สุกได้ที่แล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ?